สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจ้าของช่องมาเปิดหน้าเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งบอกตรงๆเป็นอะไรที่ว้าวมาก เจ้าของช่องมาเปิดหน้าแล้ว นี่แหละผมเลย ใช่เพื่อถ้าตอบได้นะ โอเคอาจจะผมอาจจะแปลกๆสักหน่อยนะ แต่ว่าผมเป็นคนขี้อายนิดนึงนะ เงี้ยตามเถอะ ผมมีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับหลังจากพักร้อนไป1 ปีเต็มๆ ผมจะได้กลับมาทำช่อง YouTube อีกครั้ง พร้อมกับแอนิเมชันที่สดใหม่และดีกว่าเดิม และประกันดีกว่าแน่นอนครับ แล้วผมคิดว่าผมอาจจะมีการสร้างการ์ตูนเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเจ๋งกว่าเก่าแน่นอน โอเคผมอยากให้ทุกคนติดตามและคอยฟังดูนะครับ และผมจะพยายามทำช่องต่อไป เพราะตอนนี้มีกำลังใจทำช่องแล้ว และใช่ผมจะกลับมาทำช่องแล้วนะครับดีใจกับผมด้วย <laughs> ก็จริงๆก็ปิดช่องไปนานอยู่เหมือนกันนะ นี่ปิดช่องไปนานก็แอบเคอะเขินเหมือนกันที่เอามาเปิดอย่างเงี้ย แต่ไหนๆผู้ติดตามก็ยังคงหมื่นอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยออกมาทำคลิปอย่างนี้เพื่อเป็นการฉลองที่ช่องตัวเองนั้นไปได้ไกลและไปได้สวย เพราะฉะนั้นผมจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ อย่างไรก็ขอให้แฟนคลับน้องๆช่องหนูสามโปรดรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะรีบกลับ แล้วก็รีบทำให้ทุกอย่างเสร็จภายในนิดเดียว เชื่อผมคลิปต่อไปจะออกมาภายในเดือนหน้าแน่นอน ตามไม่ได้หรอกยังหาเงินซื้ออุปกรณ์ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเงินซื้อเองได้ โอเค ผมเชื่อนะครับว่าผมต้องกลับมาทำช่องได้แน่นอน เราติดตามตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบาย